สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ ไม่ได้ทำคลิปหนึ่งวัน คิดถึงพี่เพื่อนเพื่อนๆที่รักของหมอแจนมากเลย เหมือนไม่ได้คุยกันสักสิบปีเลย ขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับการเข้ามาชมคลิปกำลังใจนะคะ ขอบคุณสำหรับผู้ที่ชอบคลิป random นะคะ เวลาที่เราทำคลิป random มันเหมือนการดูดวงเกือบส่วนตัวของผู้คุณนั่นแหละค่ะ สถานการณ์ความรักที่กำลังเกิดขึ้นหรืออะไรอย่างไรนะคะ ไพ่ก็จะอ่านมาตามนั้นนะคะ ให้รับชมเพื่อความบันเทิง เป็น guideline หรือเอ่อเป็นแนวทางหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราจะมา random นะ ไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้สำหรับผู้ที่พบคลิปนี้นะคะ เปิดจิตเปิดใจนะคะ อ่า นะคะ ที่จะรับข้อความข่าวสาร บางคนเข้ามาบอกว่าดูแล้วบางทีไม่ตรงไม่ตรง energy หรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าเรายังไม่มีการกดไลค์กด Subscribe กันไว้นะคะ นั่นแหละนะคะ กดไลค์กด Subscribe ไว้จะได้เช็คพลังงานที่มันตรงเป็นของคุณได้นะคะ อยากได้ความแม่นยำหรือคำตอบเป็นตัวของคุณเอง ให้ดูดวงส่วนตัวกับหมอแจนนะคะ เท่านั้นนะ นะคะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านแบบภาพรวมนะคะ บอกแล้วทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่สมัครสมาชิกนะคะ ต้องขอบคุณมากๆ ขอบคุณสำหรับคนที่ไม่กดข้ามโฆษณา ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาถึงทุกวันนี้จน ห้าหมื่น Subscribe แล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่รักทุกคน เราจะเน้นดูดวงความรัก บางครั้งเราจะพูดสะเสริมงานเงินอะไรให้ด้วยนะคะ อืม แต่ส่วนใหญ่พวกคุณไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเงินหรอกค่ะ มีแต่ปัญหาเรื่องหัวใจ นะคะ ขอดูสถานการณ์ภาพรวมของพวกคุณก่อนนะคะ กำลังเกิดอะไรขึ้นบ้างอะ ขอเช็คพลังงานหน่อยนะคะ หายไปวันหนึ่งไม่ได้ทำคลิปแล้ว เกิดอะไรขึ้นบ้างนะ เกิดอะไรขึ้นกับคุณ ขอพลังงานที่แรงที่สุดเลยในความรักของพวกคุณเป็นยังไงอะไรคะ ขอไพ่ห้าใบนะ บางครั้งอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างในการเช็คพลังงานรวมเนี่ยนะคะ บางทีใบนี้อาจจะเป็นของคุณนะคะ หรือภาพรวมทั้งหมดเลย อืม สามดาบมาเลย เสียใจแล้ว เอาล่ะ ก่อนที่ ก่อนที่จะ ก่อนที่จะ ก่อนที่จะเปิดกล้องนะ เออ ก่อนที่จะเปิดกล้อง <laughs> ก่อน ก่อนที่จะเปิดกล้องถ่ายกันเลยทีเดียว ก่อนที่จะอัดคลิปนะคะ เพื่อนๆที่รัก หมอแจนลองเช็คพลังงานข้างนอกแล้วว่าเพื่อนๆกำลังเจอกับสถานการณ์ความรักแบบไหน แล้วหมอก็เก็บไพ่ไปทั้งหมด แล้วเราก็ลองมาสับในตอนที่เราเปิดคลิปอีก เราก็เลยเจอสถานการณ์ รู้สึกเหมือนมันมาใกล้เคียงกันมากๆเลยนะ ใครกำลังเสียใจ คนที่เราคุยด้วย เราเสียใจเพราะอะไร เราอาจจะแอบไปรู้ว่า ใครบางคนมีคนของเขาอยู่แล้ว อืม เราเสียใจ รักสามเศร้า เราไม่อยากเป็นมือที่สามของเขา ทำไมอ่ะ เราได้รับรู้ความจริงอะไรบางสิ่งบางอย่าง ทำไมมันน่าเสียใจมากมาย มันรู้สึกว่า รักสามเศร้าเราสองสามคน มีการเดินจากไปของใครบางคน มีการทะเลาะเบาะแว้ง เออ เกิดอะไรขึ้นจ้า สถานการณ์ความรักไม่ค่อยดีเลยนะ อืม เขาคิดเราไว้เป็น เป็นแค่คนคุยเหรอ เป็นแค่เพื่อนเหรอ แต่เขามีตัวจริงอยู่แล้ว มันเป็นแบบนั้นเหรอจ๊ะ อืม ความจริงที่น่าเจ็บปวดเลยนะ วันนี้ขึ้นจั่วมาเนี่ย ใครก็ไม่รู้เนี่ยนะ ใครเดินจากไปจ้า อืม ช่วงนี้ระวังน้ำหนักขึ้นนะคะ แล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบการหายใจ แล้วก็ระบบเลือด อ่า ท่านใดที่ไปฉีดวัคซีนมาแล้วระวังนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ ระบบเลือด ลิ่มเลือด โรคหัวใจ หรือหายใจไม่เต็มปอดนะคะ ระวังด้วยนะ ระวังด้วย อ่ะ ขออีกใบหนึ่ง เอาแบบ เอาอีกใบเดียวแค่นั้นได้ไหม เอาล่ะ เออ อาจจะได้รับพร เชื่อไว้เสมอนะ อะไรถ้ามันไม่ใช่ของเรา มันก็จะไม่ใช่ คิดแค่นั้น ใครที่เดินจากเราไป แปลว่าจักรวาลมีสิ่งดีรอเราอยู่ข้างหน้า เอาล่ะ การที่เดินเดินจากใครไปสักคนหนึ่งนี่นะคะ แปดถ้วย เราจะไปเจออันนี้นะ จอกศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซู อ่ะ วันนี้เราจะมาดื่ม วันนี้เราจะไปเดทกันข้างหน้า อ่ะ อนาคตข้างหน้าเราความความรักเราเริ่มมานะคะ เราอาจจะไปชนแก้วกับใครสักคนหนึ่ง มีใครจะมาขอเดทเรา มีการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ก็ได้ จักรวาลบอกว่าถ้าเรามาในเวลาที่ไม่ใช่ เจอคนที่ใช่ในเวลาที่ไม่ใช่ เวลาในในเวลาที่ผิด ถ้าเขามีคนของเขาแล้ว ไม่ต้องเปปโนนะคะ ว่าเราเป็นเนื้อคู่ เป็นนู่นอันนี้อะไรดีแต่ชาติ ก็ไม่ใช่ ชาติที่แล้วปล่อยมัน ชาตินี้ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะคะ ใครเดินจากเราไปปล่อยมันไปนะคะ สิ่งดีๆที่จักรวาลจะมีให้เรานะคะ อืมการเริ่มต้นใหม่ความรักที่มันยังมีอยู่นั่นแหละ ความรักมันต้องอยู่ในหัวใจเรานะคะ ถ้าเจอคนไม่ใช่ก็ปล่อยมันไป อ่า นะคะ อืม นะ จะบอกว่าปล่อยเขาไปก็ก็ดีเกินไปก็บอกปล่อยมันไป เออ นะคะ บางครั้ง เขามีคนของเขาแล้วแบบคุยกับเราให้เราเข้ามาแบบรู้สึกยังไงอะมันไม่ได้หาคู่ครอง มันหาแค่คนคุย เราจับได้ว่ามันมีเมียแล้ว หรือมีสามี หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือมันมีคนของมันอยู่แล้วล่ะ ก็ปล่อยมันไปนะคะ <laughs> โอเค เออ หมอว่าอย่าขยี้สิหมอ โอ้ สามดาบแม่งมาเนี่ย แบบไม่ไหวแล้วนะหนูไม่ไหวแล้ว เนี่ยจ้ะ กำลังจะมาปลอบโยนจิตใจ ใครเจอสถานการณ์นี้ เดี๋ยวหมอแจนจะกอดแน่นๆ แล้วปลอบโยนจิตใจนะคะ อืม กอดให้อุ่นแล้วก็ตบหลังเบาๆว่า โอเคนะ ไหวนะ เออ เงี้ยนะ โอเคไหม ถ้าใครเจอสถานการณ์นี้ หมอเป็นกำลังใจให้นะคะ อืม นะ โอเค เราจะไม่พูดเรื่องเครียดแล้ว วันนี้เราจะมาแบบความสัมพันธ์ถัดไป เราจะได้ สิบแปดบวกกับใคร เอาแบบนี้ไปเลย เออ เห็นไหม เห็นไหม ใครเดินจากเราไปไม่เป็นไร เรามีรักใหม่อยู่ข้างหน้าเลย เราดูแบบ สิบแปดบวกไปเลยวันนี้ <laughs> เอาจ้ะ แต่วันนี้ไม่ใช้ไพ่สิบแปดบวกนะ วันนั้นน่ะ คลิปนั้นที่ออกมานะ โดน YouTube เตือนเลยอะหมอเกือบโดนแบบ พูดจริงนะคะโฆษณาที่ทำมาทั้งเดือนอะคือหมอเกือบไม่ได้เลยเพื่อนๆที่รักพูดความจริงเลยนะแบบ เกือบไม่ได้รายได้อะโดนแบบโดนระงับช่องอะเข้าใจใช่ไหมคะระงับรายได้อะที่คุณคุณเพื่อนๆที่รักฟังโฆษณาให้หมอแจนอย่างเงี้ยเออไม่ข้ามโฆษณาบ้างอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยเออ ได้เดือนหนึ่งแบบเออ ไม่กี่เหรียญหรอกเออถ้าแปลเป็นเงินไทยอะมันก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอกก็พอ เออกินน้ำกินหนมอะไรก็ว่าไปนะคะอืมแบบว่าเออโดน YouTube เตือนอะอืมแบบว่ามันมันเป็นภาพเปลือยอะเรายังคิดว่าเฮ้ยแม่งช่องอื่นเปลือยยิ่งกว่ากู <laughs> มันไม่โดนอะเออนึกออกไหมโอ้มันแบบ แล้วก็เลยวันนี้ใช้อันนี้นะจริงๆจะใช้ไพ่สิบแปดบวกแบบ YouTube มันเตือนไงก็เลย วันนั้นแหละที่ทำคลิปมาแล้วก็ปิดไปอ่ะอืมไอคลิปนั้นแหละ <laughs> ไอคลิปคลิปที่ลงมาแล้วก็ได้ปิดไปอ่ะเออตั้งค่าส่วนตัวไว้อ่ะ แบบ เออแบบ แป้วเลยอ่ะกำลังใจหมดแล้วอ่ะ <laughs> เออโอเคอ่ะเรามาเข้ากันต่อไม่เป็นไรอันนี้หมอขออนุญาตบ่นนิดหนึ่งหรือแจ้งให้ทราบว่าอยู่ดีๆคลิปหมอแม่งหายไปไหนว่าคลิปนั้นเออที่ลงไปนะ เอาล่ะเรามาเช็คเอาพลังงานดีๆมาฝากเพื่อนๆนะวันนี้อ่ะ พร้อมพร้อมแล้วพร้อมแล้ว เดี๋ยวขอขอซ้ำนานนิดหนึ่งนะเอาจะได้ดีๆอ่ะความสัมพันธ์ใหม่ อ่ามาแล้วถึงเวลาแล้วจ้าพรหมลิขิตอ่าใครบางคนอาจจะโชคดีถึงเวลาหรือยังอ่าเขาบอกว่า พรหมลิขิตมาแล้วจ้า Wheel of Fortune อาจจะหมายถึงโซเชียลมีเดียต่างชาติออนไลน์หรือจะเป็นพรหมลิขิตก็ได้นะอ่ะธาตุดินน้ำลมไฟเรารอใครสักคนหนึ่งอ่ะจักรวาลคงจะไม่ใจร้ายกับเราเกินไปแหละนะ มาดูต่อ อ่าเป็นคนดีมาเลยนะจ๊ะอ่าเดี๋ยวเราแฟนมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลใครขอพรไหมใครขอพรว่า เออจักรวาลเมื่อไรหนูจะเจอเนื้อคู่อ่ะหนูขอเอาคนดีๆสินเสมอหนูอะไรอย่างเงี้ยอืมในใจใครนะในใจของใครบางคนที่มาชมคลิปนี้นะจ๊ะเอาล่ะพรหมลิขิตราศีพฤษภมาแล้ว เขาหรือเธอคนนี้เป็นคนละมุนนะละมุนเลยขอใช้คำแบบละมุนนะเอาแบบไม่ต้องขยายความมากอ่ะเออนะเป็นคนที่ดีน่าจะดูแล take care จิตใจหรือมีคำพูดปลอบโยนจิตใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะอืมเขาหรือเธอคนนี้จะเป็นคนดีนะ sweet นะคะอืม อาจจะมองเข้าใจในหัวใจเรานะเอาแบบไม่ผิวรูปกายภายนอกนะคะคุยกับหมอแจนหรือฟังช่องเนี้ยต้องลึกข้างในนะคะลึกในจิตวิญญาณด้วยเออแบบว่ารูปกายภายนอกก็ผิวเราก็จะไม่คุยกันเท่าไหร่ นะคะอืมเราจะไม่บ่งบอกแบบนั้นเราจะเอาลึกถึงเขาเข้าใจเราในระดับจิตใจเป็นคนดีสมมุติเรามีปัญหาอ่ะอะไรก็แล้วแต่เขาอาจจะเป็นที่พึ่งทางใจมะเป็นความสุขเอออาจจะเป็นคนดีเออนะคะหรือใครคนใดคนหนึ่งที่ดูเป็นผู้ใหญ่หรือดูดูกันอยู่ตั้งนานแล้วเอ้ยอยู่ดีๆก็ อืมคนนี้รู้สึกเหมือนเอ็นดูเรานะแต่ก็ ช่วงพลังงานดาวศุกร์กับอของราศีมังกรที่เดินถอยหลังนี่แหละนะ เป็นความรักนะ เออ นะ เป็นความรัก มันอาจจะแบบถึงเวลาก็ได้ที่เราจะเจอใครดีๆ หรือ อาจจะเคยคุยแล้วก็ได้นะคะ หรือไม่เคยคุยก็ได้นะคะ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ เพราะมันขึ้น random ไม่แน่ใจในบริบททุกคน เพราะไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ นี่ Queen of Cup นะ อืม ความสัมพันธ์ไปได้นะเนี่ย อืม นะคะ จากประสบการณ์ที่เขามีมากับประสบการณ์ของคุณเนี่ยที่มีกันมา อ่ะ ใน ในบริบทที่เราแบบว่า อ่า เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์มาบ้างแหละบางส่วนนะคะ ก็อาจจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปได้ เขาก็อาจจะช่วยดูแลนู่นนี่นั่นอะไรบางสิ่งบางอย่าง ความรู้สึกนึกคิดในหัวใจที่เรามีปัญหาบ้าง หรืออาจจะบางคนถึงขั้นมารู้สึกเหมือน เยียวยาจิตใจกันและกัน มีความดูแล take care เอาใจใส่ทางความรู้สึกด้วยนะ เราจะรู้สึกได้ อืม นะ บางคนก็อาจจะพาไปปฏิบัติธรรมไปคุยไปอะไรก็ได้สถานการณ์นะคะ อืม นะ อืม โอ้ ก็ดีนะเนี่ย เออ สามารถดูความสัมพันธ์ไปได้ในอนาคตนะ อ่า เราจะมาพูดเรื่อง สิบแปด บวกกันนะวันนี้ อ่า ก็น่าจะเป็นสไตล์นี้แหละ โอ้ พูดจริง เออ จริงจัง ชัดเจน พูดจริงทำจริง อืม ไม่ได้ ไม่ได้แย่เลยนะ ไอเหมือนมัตตกี้ที่จั่วหัวบ้านแรกตามตามนะ อืม อันนั้นผ่านไปแล้วปล่อยมันไป อันนี้จะเป็น อนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะ สามเหรียญ อ่ะ จริงจังชัดเจนนะ จะมีการร่วมหุ้นลงทุนอะไรก็แล้วแต่ ความสัมพันธ์ ต้องบอกนะ ความสัมพันธ์อาจจะเป็นไปอย่างช้าๆ อาจจะไม่ใช่ปุ๊บปั๊บฉับพลันนะคะ เพราะว่ามันเป็นพลังงาน energy ของ เราเจอใครสักคนหนึ่งที่ดี พลังงาน energy ธาตุดินขึ้นมาเยอะสุดคือ Hierophant นะ อ่า ความรู้สึก อืม ความรู้สึกเจอคนที่ดี ศีลเสมอกัน อาจจะมีการพากันไปไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อืม บางทีเราเจอเขาแล้วนะคะ แต่ความสัมพันธ์ก็ดูเอ๊ะ มันเหมือนความสัมพันธ์เรา ยังให้อิสระต่อกันและกันก็ได้นะ ในการที่ในบริบทที่กำลังคุย อาจจะไม่ได้มีความหึงหวงอะไร มีความเข้าใจซึ่งกันและกัน คอยติดต่อสื่อสารนะ เข้าอกเข้าใจ คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ฉลาดพูด มีคำพูดที่ อืม เขาเรียกว่าอะไรอะ จี้ใจของเราอะ เออ จุดใจของเราที่แบบเรารู้สึกเหมือนว่าติดขัดตรงนี้ เขาก็จะมีคำพูดที่เหมือนล็อกปลดล็อกไขกุญแจให้เรา ไม่รู้ ไม่รู้ว่าคุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับอะไรมานะ ความเศร้าเสียใจหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาจะเป็นคนที่ชาญฉลาดในการใช้คำพูด ปลอบโยนจิตใจ หรือมีคำพูดอะไรที่ดีที่บอก อืม ซึ่งกันและกันก็ได้นะคะ อืม พลังงานไพ่อาจสลับกันก็ได้ อืม มีความ มีความรักอิสระนะ อืม ทางความคิดทางจิตวิญญาณอะไรน่าจะเป็นไปคล้ายๆกันนะคะ อืม เอาล่ะ กำลังจะเจอคนดีแล้ว อ่า justice อื มราศีตุลมานะคะ การให้และได้รับที่เท่าเทียมกัน เออเขาบอกว่าสามีแห่งชาติภรรยาแห่งชาติจะมีเท่าไหร่นะห้าราศีนะ ถ้าหมอจำไม่ผิดนะคะ อืม นี่แหละมีราศีประมาณนี้แหละที่กำลังออกมานี่แหละ อืมนะ จริงๆวันนี้ว่าจะทำห้าสามีแห่งชาติก็บางทีคุณผู้ชายก็มาชมด้วยเนาะ เราก็เลยไม่ได้ทำแบบนี้ แต่ถ้ามีราศีพวกนี้ออกมาครบ เดี๋ยวหมอจะบอกให้ว่า ถ้าเราคบกับคนราศีพวกนี้แสดงว่าเรากำลังที่จะมีพลังงานที่เราจะได้คนดูแลเราคนที่ดีโอเคไหม เราจะไม่พูดว่าสามีแห่งชาตินะ เพราะผู้ชายก็ชมด้วยนะ เออ เราจะบอกว่าคนรักแห่งชาติของเราแบบได้คนที่ดีมาดูแลเราอะโอเคไหมอืม เข้าใจเราอยู่เคียงข้างเรา แล้วก็การให้และได้รับเท่าเทียมกัน มีความยุติธรรมหรืออะไรแบบนี้นะ อืม นะ ตัดสินใจ บางทีบางคนอาจจะเจอคนนี้มานานมากแล้วก็ได้แต่ เอ่อ อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรกับเราหรือเปล่า หรืออะไรแบบนี้นะ พอมาถึงวันหนึ่งนะ ก็อาจจะตัดสินใจพูดคุยอะไรบางสิ่งบางอย่าง อ่า ไปนะคะ เราจะไปกันให้สุดว่า สิบแปดบวกมันจะไปเจอตรงไหน <laughs> นะคะ โอเค ความสัมพันธ์ถัดไปนะ คุณจะได้ สิบแปดบวกกับใคร มีราศีตุลกับราศีพฤษภนะจ๊ะ ตัวคุณไหมเป็นราศีพฤษภหรือราศีตุลนะ หรือ คนสอนศาสนา อ่ะ คนสอนภาษาต่างชาติ ต่างศาสนาต่างภาษาวัฒนธรรมได้ด้วยนะคะ สามารถเป็นราศีพฤษภได้ ราศีตุลได้ หรือคนคนนี้อยู่ในราชการ อืม พูดกว้างๆแบบนี้แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเจาะจงเกินไปว่า ทนายความ อบต อบจ อะไรอย่างเงี้ย เราจะไม่ได้เน้นแบบนั้นนะคะ เราจะไม่เน้นอาชีพลงล็อกแบบนั้น เพราะว่าภาพรวมกว้าง ราชการ เออ นะคะ อืม นะคะ หรือเขาอาจจะเป็นที่ปรึกษาเราได้ดีในระดับหนึ่งนะคะ ไม่ว่าเราจะมีปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ บางคนมันอยู่ในทำนองเหมือนคุยกันแบบเพื่อนมาก่อน ยังมีอิสระต่อกัน คุยไปคุยมาแล้วก็ ก็มันรู้สึกดีคลิกกันอะ เออ แบบนี้ก็สามารถไปได้นะ ก็เลยพูดคุยกันตรงๆว่า เอ้ย คบไหมอะไรแบบนี้ อืม นะคะ อืม มีการพูดคุยตกลงนั่นแหละ การตัดสินใจนะ มาดูต่อนะ อ่า ความรักที่เป็นต่างวัย อ่า มาแล้วจ้า ความรักต่างวัยนะคะ คนคนนี้บางทีนะ สามารถเป็นคนที่เรารู้จักได้ แต่เราไม่เน้นว่าแฟนเก่านะ คนที่เรารู้จักแล้ว เออ คนที่ผ่านมา คนที่เรารู้จักแล้วนะคะ คนที่เราเคยรู้จักด้วยนะคะ อืม ความรักต่างวัยได้ด้วยนะคะ อืม อยู่ในวงโคจรเดียวๆกันนั่นแหละ อยู่ในวงโคจร อาจจะเป็นที่ปรึกษากันอะไรแบบนี้ มีการช่วยเหลือกันนะคะ ในด้านงานได้นะคะ เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนอะไรแบบนี้ได้ อยู่แถวๆละแวกบ้านๆเราก็ได้นะคะ อ่า รู้จักกับครอบครัวเรา คนในแวดวง อืม เราได้หมด เราก็ได้ด้วยนะคะ บ้าน เออ สมมุติว่าเอออยากจะพูดแบบนี้นะรู้สึกตอนนี้เซนส์มาบอกว่าสมมุติว่าเราเออเป็นพี่ เออเราเป็นพี่สาว แล้วเรามีน้องชายแล้วน้องชายพาเพื่อนมาเพื่อนพวกมันนั่นแหละ <laughs> ที่จะมาจีบเรา <laughs> ในสไตล์นี้เออสไตล์นี้คล้ายๆคล้ายๆ energy นี้ก็ได้ด้วยนะเออ อืมนะคะเอาล่ะมาเห็นไหมเนี่ยมีการมาที่บ้านเห็นไหมมา อืมนะคะมาที่บ้านอ่า นะคะสองเหรียญนะ มีพลังงานเหมือนว่าเอ้ยเคยคุยเคยติดต่อสื่อสารอะไรก็แล้วแต่มีความรักต่างวัยได้ด้วยนะนะคะ เพื่อนอืมนะคะ ใครบางคนมาหา มาหาเรานะที่บ้านหรืออะไรอย่างนี้หรือ ไม่รู้อะมีการเดินทางหรือเราอาจจะไปบ้านเพื่อนแล้วเราไปเจอคนคนนี้ก็ได้มันสามารถเป็นได้หมดนะคะ อืม ต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ มี energy พลังงานเด็กอ่ะให้ตายเถอะไม่อยากจะอวยเลยนะว่าเด็กอ่ะอืม channel หมอแจนเนี่ยคุณ มีความรักต่างวัยคุณเยอะนะบอกเลย ไม่ได้ไอ้นี่ขึ้นเองนะไพ่บอกอ่ะอืมว่าส่วนใหญ่คุณจะ เออดูไม่แก่หรือเปล่าเออจะพูดคำว่าไม่แก่ แค่คุณเกิดก่อนอ่ะมันไม่ผิดใช่ไหมแค่เกิดก่อนคนที่เข้ามาคุยอ่ะมันผิดตรงไหนอ่ะจริงไหมอ่ะเออ ก็ยังดูดีอยู่สวยดูหล่อกันอยู่ใช่ไหมล่ะเออ เออ อาจจะมีการ เดินทางไปท่องเที่ยวอ่ะใครมี ใครมีแผนแบบเออฉันจะเดินทางไปท่องเที่ยวกับครอบครัวและเพื่อนมันก็จะตามไปคนในกลุ่มในกวนเออนะคะ โอ้ energy เด็กออกมาหมดเลยเห็นไหมเนี่ยดูสิ เด็กอันนี้ก็เด็กเด็กอืมมันเด็กจริงๆอะ เด็กคือไม่ใช่เขาเป็นเด็กนะคือความรักต่างวัยแหละเออไม่ว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ไหนก็แล้วแต่นะเออ นี่แหละ นะหมายถึงว่าคุณเด็กกว่าเขามากๆอย่างนี้ก็ได้ด้วยอ่ะอย่างเช่นผู้หญิงอายุยี่สิบนี้ผู้ชายอายุสี่สิบ ห้าสิบหรืออะไรทำนองนี้สไตล์นี้ดูอบอุ่นดูเป็นผู้ใหญ่อะไรแบบนี้ดูภูมิฐานแต่ถ้าคุณผู้หญิงก็อืมสไตล์แบบวัยรุ่นหนุ่มกว่าเราอะเออห้าปีอะไรแบบนี้ไปนะอืมนะคะ อืม ต้องพยายามนะเออ เขาก็จะเข้ามาพูดคุยอะไรนั่นแหละเออพูดคุยกับคุณนั่นแหละ หาเรื่องคุยกับเราก่อนเอาง่ายๆเขาจะจีบเราก่อนอะ <laughs> หมอแจนบอกแม่อย่างนี้เลยเออ เขาจะจีบเราก่อนนะอืม เราก็แบบบางทีตัวพวกคุณก็อาจจะแบบอืมเฉยๆเอ๊ะคนนี้คิดอะไรกับฉันบ้างวะเออก็ดูนิ่งๆจริงๆฉันชอบคนเป็นผู้ใหญ่หรือมีความเป็นผู้นำกว่าหรือ เอออืมฉันชอบคนมีความมั่นคงแต่เขาดู อืมจะจริงจังหรือเปล่าวะชอบฉันหรือเปล่าเอายังไงแน่อ่า High Priestess มามีอารมณ์รู้สึกเหมือนว่าเอ๊ะเอ๊ะทำตัวลึกลับเว้ยอะไรอย่างเงี้ยแอบสนใจฉันไหมทำไมคุยกับฉันเยอะอะไรอย่างงี้นะสไตล์นะเออมีการส่งข้อความมาหาด้วยเอ้ย <laughs> ทำไม มีการส่งข้อความมาชวนคุยนู่นนี่นั่นเออ อืมอาจจะแบบพี่อันนู้นอันนี้อันนั้นอะไรอย่างนี้นะเออ ถ้าคุณผู้ชายที่ทำงานราชการก็อาจจะมีการช่วยเหลือกันที่อายุมากกว่าคุณผู้หญิงก็อาจจะแบบว่าพี่ช่วยหนูอันนั้นอันนี้หน่อยแนะนำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยขอความช่วยเหลือเป็นสไตล์คล้ายๆอย่างนี้นะคะ อืมนะ มีบางสิ่งบางอย่างที่จะพูดจะบอกอืมแสดงว่าคนนี้ก็ทำท่าเหมือนแบบว่าเอ้ย ให้เราใครรู้สงสัยอ่ะคุณน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าเขาชอบมั้งอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็น High Priestess ขึ้นมามันเหมือนว่าเอ๊ะคุณรู้นะเซนส์คุณบอกว่าไอ้คนนี้มันคุยกับฉันเยอะจังเอ๊ะทำยังไงทำไมเนี่ยเออ คุยกับฉันเยอะมากมาย ความสัมพันธ์เป็นไปได้นะ เวลาที่คนที่อายุน้อยกว่าพยายามจะทำตัวให้ดูเหมือนเป็นผู้ใหญ่นะดูดูดูเหมือนมีความมั่นคงดูเหมือนมีความเป็นผู้นำราศีเอ่อราศี มิถุนขึ้นมา The Lover นะอ่า แสดงว่าสถานการณ์นี้ อาจจะมี พวกคุณจะมีคนสองคนไหมหรือยังไง ตัวเลือกทางเลือกบางทีเราไม่ได้สเปคเด็กคุณบอกชอบผู้ใหญ่ที่มีความมั่นคงแต่เด็กมันเข้ามาไง อ่ะโอ้ หน้าตาดีมากอืมเป็นคนมีเสน่ห์โคตรๆนะน่าจะมีเสน่ห์มาก The Lover นะ มีความรักอืม เอาละใครมีการเดินทางไปเที่ยวชายทะลงชายทะเลอะไรนะคะอืมได้พบเจออะไรดีๆเผลอๆก็ เผลอๆแบบเออมันจะเป็นแบบไหนอะ อาจจะไปเจอที่ที่เราไปเที่ยวอะไรอย่างนี้นะอืมนะ ใครคนใดคนหนึ่งที่อายุไม่ได้เยอะมากอะถ้าคุณผู้หญิงไปนะอืมอาจจะไปเจอที่นั่นที่ที่เราไปเพราะมันเป็น The Sun สถานที่มันเป็นแบบกลางวันแสงแดดเออความรักนะคะอืม อ่ามีความสุขเรากำลังไปเที่ยวกับครอบครัวไปเที่ยวกับเพื่อนหรือไปอะไรก็ได้แล้วก็ไปเจอใครคนใดคนหนึ่งนะ มีสิทธิ์เป็นได้หนึ่งทำงานด้วยกันสองเคยคุยกันแล้วนะสาม เราเดินทางไปท่องเที่ยวกับเพื่อนกับกลุ่มก๊วนสี่นะคะ คือมาจากญาติพี่น้องของเราหรือคนที่ใกล้เคียงบริบทเพื่อน น้องอะไรเงี้ยพี่ที่มารวมกลุ่มเป็นครอบครัวนะเหมือนมีการเฉลิมฉลองใกล้ปีใหม่สมมติมารวมญาติรวมคนหรือไปบ้านใครที่ไหนสักที่หนึ่งแต่คุณต้องมีการแบบเดินทางออกนอกบ้านนะไม่ใช่อยู่แต่ในบ้านเออถ้าอยู่ในบ้านต้องรอ energy นี้เดียวคือมีน้องมามีเพื่อนมามีพี่มาแล้วพาคนอื่นมาด้วยอะไรแบบนี้นะคะไม่งั้นมันจะไม่ได้เจอนะคะ <laughs> บอกไว้ก่อนนะโอ้บริบทมันเป็นเหมือนว่า เดินทางอ่ะเออเดินทางมีการเคลื่อนย้ายหรือเขาเดินทางมาอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะสไตล์สไตล์แบบนี้นะความรักเนี่ยอืมเนี่ยนะคะอาจจะมีความสุขกันได้เริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่างอันนี้ The Lover นี่มันอาจจะเป็น เคลื่อมเดี๋ยวนะหมอขอเชื่อมโยงไพ่ <laughs> เดี๋ยวขอไปเดี๋ยวขอตั้งสติก่อนขอเชื่อมโยงไพ่แป๊บหนึ่งอยากจะพูดแบบนี้ว่า คนที่กำลังมีปัญหาเออจับได้อเมริกี้ว่ามันมีคนคงของมาแล้วเออเราไม่เอาแล้วเรากำลังเลิกเรากำลังฮืดเรากำลังตัดสินใจว่า เพื่อนพากูไปเที่ยวทะเลหน่อยเอออ่ะโอเคโอเคเราก็ไปกันเป็นกลุ่มเป็นกวนแล้วเราก็ไปเจอใครไม่รู้คนหนึ่งอย่างเงี้ยก็ได้ และมันมีความรู้สึก The Lover คือสองจิตสองใจทางเลือก เฮ้ยทางเลือกไม่มีอยู่จริงเว้ยเขาต้องเจาะจงไว้แล้วเพราะว่าคนที่มันเดินจากเราไปหรือคนที่มันมีคนของมันแล้วมันจะไม่ใช่คนของเราเราจะไปทางเลือกทำไมอ่ะมันมีทางเลือกอยู่แล้วว่าคนใหม่สิที่เข้ามาถูกปะเออถ้าคุณเจอ energy นี้ที่กำลังพูดบอกไปแบบนี้ไม่ต้องลังเลใจว่า เอ้ยเขาจะทักเรามาไหมเราชอบเขาแต่เขามีแฟนแล้วอะเลิกไปเถอะเออถ้าใครเจอสถานการณ์นี้นะขออนุญาตพูดว่าพึงตัดสินใจไม่ต้องเนี่ยถ้า The Sun มาอยู่เนี้ยเออสิบถ้วยก็มาเออความรักความสุขอืม ความสดใสอะเออเราจะได้สุขสดชื่นหัวใจบ้างไม่ต้องปิดกั้นตัวเองหรอกบางทีมันก็ความรักมันก็มาเร็วนะบางทีแบบอะไรที่ใช่อะไม่จำเป็นต้องระยะเวลาหรอกบอกเลยอืม แต่ก็ตัดสินใจกันเองนะ ถ้าเกิดว่าคนไหนที่แบบว่าเอ้ยหัวโบราณฉันไม่มีความสัมพันธ์กับใครง่ายๆหรอกก็บอกแล้วดูช่องหมอแจนอะฉีกออกไปทุกกฎเลยในความเชื่ออะไรของพวกคุณน่ะเออคนเราไม่รู้หรอกว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นน่ะเออเข้าใจไหมคะนะอืมแต่เราก็ไม่ได้เจาะจงว่าเอ้ยคุณต้องไปมีความสัมพันธ์กับเขาถ้าคุณไม่ชอบไม่พร้อมก็คุยก็ดูไปก่อนอันนี้มันหมายถึงว่า แค่เป็น status หัวข้อมานะคะเออให้รับชมไปเพื่อความบันเทิงหรือว่ามันมีแนวโน้มไหมฉันจะได้กรุบกริบหัวใจบ้างนะคะอืมนะ อาจจะมาดูต่อสิ สิบถ้วยแล้วก็จริงๆ The Sun มาแล้วก็น่าจะพอแล้วนะเพราะมันดีที่สุดแล้วอ่ะอืม อ่า โอ้ยซีดเลย <laughs> โอ้ยมาเว้ยมาจริงเว้ยเอาละจ้าใครบางคนอุ้ยมันลุกหนักว่ะ เด็กคนนี้มันลุกหนักว่ะนี่ Temperance ชัดเจนมีเปอร์เซ็นต์เยอะนะว่าใครจะได้แลกเปลี่ยนพลังงานซึ่งกันและกัน เปลี่ยนพลังงาน Devil หมอก็บอกแล้วเซ็กกิเลสตัณหารสชาติสัมผัส drink อ่า drink เออ drink dance เออโอเคไหมเออ สมมติเราออกไปกินเหล้าหรือเราออกไปซื้อเบียร์มันก็ขึ้น Devil ได้เข้าใจไหมเออแบบนี้นะคะอันนี้มีการเคลื่อนย้ายเคลื่อนที่ออกไปหรือเขาลุกหนักมาก Temperance มีการถ่ายเทพลังงานซึ่งกันและกันนะอาจจะแบบจับมือกันนอนใสๆก็ได้เออถ่ายเทพลังงาน <laughs> ใช่ไหมโอ้แบบนั้นถ้าเกิดว่าคนคนไหนแบบว่า ไม่ค่ะหมอตอนนี้พี่อายุห้าสิบแล้วพี่ยัง virgin อยู่เลยค่ะ พี่ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่า เออไม่ได้ใจง่ายนะคะ เป็นสาวหัวโบราณค่ะ เนี่ย หมอจะมาพูดว่าพี่จะไปสิบแปดบวกกับเขาไม่ได้นะคะ พี่ไม่เคยใจง่ายกับใคร ได้ค่ะ ก็พี่หนูก็บอกให้พี่จับมือใส่ๆไปค่ะ <laughs> เข้าใจได้ไหม เออ ใส่เทพลังงาน โอ้ แต่ถ้า generation อะไรก็เอาที่ใจคุณชอบอะค่ะ ถ้าคุณจะชอบแบบไหน คุณก็ตัดสินใจเอา โอเคไหม นะ โอ้ สนุกไหม ฟังหมอแจนนะ ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะ เอาล่ะ มาดูขอขอ confirm ด้วย Zodiac สิ Zodiac นะ <coughs> ราศีมังกรมา ราศีมังกร ราศีธนูมา ขอดู Zodiac หน่อย อ่ะ สมมุติว่า Zodiac นี่มันไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นราศีคุณไหม ราศีคุณหรือราศีของคนที่เจอหรือยังไงไม่แน่ใจ น่าจะไม่ใช่ราศีของคนที่เจอไหม ราศีของคนที่เจอหรือ หรือยังไง หรืออาจจะเป็นไปได้นะ อาจจะเป็นไปได้หรือไม่ได้ก็ได้ก้ำกึ่งอะ มาดู อ่า ธนู ฮะ ตรงกับอันนี้เลยนะ ราศีธนู อ่า วีนัส นี่ไง วีนัสก็ตรง วีนัสก็คือคนวันศุกร์หรือธาตุดิน อ่ะ ดาวศุกร์เจิดจรัส โอ้ แสดงว่าถ้ามันขึ้นกับพวกคุณก็คือ เออราศีธนูเนี่ยมันบุกตะลุยเลยนะ มันแบบพุ่งชนเป้าหมายยิงธนูไปต้องตรงเป้าเลยนะ มันก็ อ่ะ วีนัส ดาวศุกร์ อ่ะ เห็นไหม รูปลักษณ์ ดาวศุกร์ก็คือ อ่ะ กิเลสกามารมณ์ อ่า ความสวยความงามคุณก็ดูดี มีออร่าขึ้น มีเสน่ห์อย่างเงี้ย ดาวศุกร์เจิดจรัสนึกออกไหมคะ อยู่ดีๆก็โอ้ มีคนมาลุม มาลุม มาตุ้ม มาลุมล้อมเนี่ย อ่ะ เนี่ย เลขสิบหกเนี่ย channel ของหมอเห็นไหม เกี่ยวกับเรื่องความรักโดยตรง อ่ะ ความรักที่มันแบบต่างวัย ความรักที่มันเป็นแบบอายุน้อยกว่านะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายได้หมด รูปร่างหน้าตาดูดี อืม คือเอาง่ายๆอ่ะ คนที่เราเกิดก่อนตอนนี้ คุณดูอ่อนเยาว์อ่อนวัยอ่ะ ที่มาชม channel หมอแจน เพราะเลขของหมอที่ทำขึ้นอันนี้ มันเจาะจงเกี่ยวกับเรื่องดูดวงความรักโดยตรง เออ อารมณ์ละเอียดอ่อน sensitive หรืออะไรก็จะเจาะลึกแบบนี้นะคะ ให้มันละเอียดขึ้น วีนัสวันศุกร์ แล้วก็ธาตุดินเนี่ย เห็นไหมคะ ก็รู้อยู่ธาตุดินก็พฤษภกันมังกร อันนี้มีราศีมังกร อ่ะ ขอใบเดียว อ่า เห็นไหม มันสามารถเป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกเหมือนว่ามันมีแรงดึงดูด เอ่อ ยากที่จะต้านทานห้ามใจอ่ะ มัน พอควบไปกับเดวิลที่มาคือแบบ บางทีนะ คนที่ขออนุญาตพูดคำนี้ ฉันไม่เคยเป็นอย่างนี้กับใครนะเว้ย แบบเอ้ยเจอปุ๊บแล้วฉันจะรู้สึกแบบนี้ มันมีแรงดึงดูดทางเพศ เข้าใจใช่ไหม เออ ต้องพูดว่าทางเพศเลย มันมีแรงดึงดูดแบบว่า อืม ฉันไม่สามารถห้ามใจเลยอะไรอย่างเงี้ย ดาวพลูโตอ่ะ มันดูแบบดูไม่เปิดเผย ดูลึกลับ หรือดูแบบ เออ มัน มันเป็นอะไรที่แบบว่าเราไม่สามารถคาดการณ์มันได้อะ ในจิตใจของตัวเราเองนะ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าหมออ่านไพ่อะไรนะคะ อันนี้หมายถึงแบบนั้นนะ อืม โอเคไหม อืมวันนี้สิบแปดบวกไม่น่าจะต้องเอา angel มา confirm ลงนะน่าจะเป็นประมาณนี้แหละนะคะ น่าจะจบคลิปได้แล้วเนาะวันนี้อืมยังไงก็ <laughs> กับใครเอ๊ะแต่หมอไม่ได้ใส่คำว่าเร็วๆนี้ไปนะความสัมพันธ์ถัดไปคุณจะได้สิบแปดบวกกับใครไม่ได้ใส่คำว่าเร็วๆนี้ด้วยนะไม่รู้ว่าอ่ะกี่เดือนก็ว่ากันไปนะคะนะใคร ใครสิบแปดบวก <laughs> เฮ้ยหมอแจนมึงต้องให้กูเม้นบอกมึงว่าว่าสิบแปดบวกว่ะโอเคไม่ต้องบอกโอเคเพราะดาวพลูโตมันเป็นแบบ เอาชื่อออกไปจากสารระบบแล้วแต่รู้ว่ามีอยู่จริงแต่มันอยู่ไกลโอเคไม่ต้องบอกมีความสุขไปแค่นั้นนะ โอเคคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ ขอให้มีความสุขนะคะในการชมคลิปขอบคุณที่ไม่กดข้ามโฆษณาท่านใดจะดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลก็แอดไลน์ ไอ ดี มานะคะกับขอบพระคุณทุกคนทุกท่านขอให้มีความสุขนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ